ครับสวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ เอียงไม่มองมี สวัสดีนะครับสวัสดี มีจ๋า มีจ๋ามามา สวัสดีจ้า เมจ๋า เมจ๋าสวยๆครับจ๋าสวยๆเม จ๋าสวย เมจ๋า เมจ๋า สวยๆสวยๆจ๋าสวย เมจ๋า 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 จ๋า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  สวัสดีค่ะ โหดูผลงานกินเมื่อคืนครับเกลี้ยง ที่ เฮ้ยถอยถอยถอยก่อนมามามา มามาถอยถอยถอยใส่เกียร์ถอยถอยยาวถอยยาวไปเกี่ยวฝั่งนู้นมา ถอยถอยถอยอีกจะได้กวาดง่ายถอยอีก ถอยอีกถอยอีก ถอยครับถอยมาเอาหน้ามา ถอยอีกถอยอีกถอยอีกอ๋อเดี๋ยวห้า อ่ะพี่ อืม อ้าว อ้าวนิ่ง อืม ไม่มาไม่มา ถอย ถอยอีก ถอยอีก ถอย อืมเอา ยิ้มหวานหน่อย ยิ้ม ยิ้มหวาน เย้สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้า ดูผลงานเมื่อคืนที่ ผมโยนให้อาหารเมื่อคืนครับเมื่อวาน ให้แบบเยอะมากดูผลงานเขากินครับ เกลี้ยงมีแต่เศษขยะครับ <laughs> อืม เมย์กินแตงโมไหม อาเมย์ หนาว สวัสดีครับพี่เลนสวัสดีครับเมย์จ๋า จ๋าก่อนเมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋า จ๋าไม่สวยเลยจ๋าสวยๆย่อสวยๆ เมย์จ๋า เมย์จ๋า เฮ้ยหายเสียง อากาศหนาวเริ่มเริ่มหายไปครับ เย็นอยู่เย็นไม่มากเท่าไหร่ครับวันนี้ ไม่เหมือน สองวันสามวันที่ผ่านมาโอ้โหสองสามวันมันหนาวมากครับ อืม ก็ผลไม้มาถึงนะครับมาถึงเมื่อวานเดี๋ยว ประมาณแปดเก้าโมงเดี๋ยวควานเขียวจะไปรีวิวแล้วก็เดี๋ยวก็จะทยอยไปส่งให้น้องๆช้างครับพี่ลิน จะทยอยไปส่งให้น้องๆช้าง อืมมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจะไปรีวิวนะครับ ตอนนี้มา ทำความสะอาดให้น้องโมเมก่อนครับ อืม นี่ให้โมเมกิน แตงโมก่อนครับ โอ้แดดส่อง นี่ ใจเย็นครับใจเย็นโอ้แดดส่องครับ ใจเย็นครับกำลังผ่าแตงโมกับมันแก้วให้เหรอ อืม สวัสดีค่ะนี่จ๋า เม เม เสียงหายไปไหนเสียง นี่จ๋า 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 อืม โอเคครับ ไม่ไม่ไอ้ยะ อ่ะอ่ะ ทำความสะอาด อ่ะกินครับ กินได้ อืม อืม อร่อยไหมครับ แตงโมควานเขียวก็สั่งมาไว้แล้วนะครับแตงโม มันแก้วแตง แตงกวาครับ กล้วยก็มีครับสามอย่างสี่อย่างแต่ก็จะเดี๋ยวจะทยอยไปส่งเออเอาไปให้น้องๆช้างครับ ที่ เอฟ ซี ใจบุญหรือผู้ใหญ่ใจบุญครับ มอบหมายให้ควานเขียว เอาไปให้น้องๆช้างครับวันนี้ครับ แต่อันนี้ไอเป็นมันแก้วที่ของพี่อินตอน สี่ห้าวันที่ผ่านมาเพิ่งหมดวันนี้ครับ ต้องขอบคุณพี่อินพี่กิ่งครับขอบพระคุณนะครับพี่กิ่งพี่ คุณป้าอรไทยมากๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ โมเมก็ได้กินทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นครับแตงโม กับมันแก้วครับขอบพระคุณมากๆครับ อืมเดี๋ยวก็จะไปเห็นน้องๆช้างกินต่อครับ จะไป วันนี้ครับจะ ขาเลาะครับวันนี้ <laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านมากครับ วันนี้ควานเขียวจะขาเลาะครับ ก็จะทำความสะอาดก่อนขอทำความสะอาดก่อนครับก็ไปขนหญ้ามาไว้ก่อนครับ อืม ใช่ครับ ดูเมื่อวานที่ควานเขียวตอนที่ไป เอ่อ พาลูกไป รับยาครับ โยนอาหารไว้ดูครับเธอกินเกลี้ยง มีแต่เศษที่เขากินแล้วคายครับ เดี๋ยวนี้เธอเริ่มกินเก่งครับ เธอเริ่มกินอาหารได้มากขึ้นมากครับ โมเมครับ อืม อะไรเม กินไปด้วยสั่นไปด้วย ฮะ อร่อยไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อืม สวัสดียามเช้าไม่หนาวครับพี่กิ่ง เริ่มจะไม่หนาวแล้วครับ เย็นไม่เหมือนสองวันที่ผ่านมาครับสองวันสามวันที่ผ่านมาหนาวมากครับ แต่วันนี้ก็ อากาศเย็นน่าจะเริ่ม น่าจะผ่านไปแล้วครับ อากาศร้อนแล้วครับ ฤดูร้อน อร่อยไหมเมย์ เมย์อร่อยไหมครับ กินเยอะๆบำรุง ช่วงนี้ อืม อืม ดูแววตาเธอกินนะ อ่า ช่วงนี้ได้กินผลไม้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยเป็นอะไรที่แบบขอบพระคุณมากครับผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านเลยครับ ควานเขียวมีแต่คำว่าขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ก็ อย่าเพิ่งรำคาญควานเขียวนะครับมีแต่คำขอบคุณครับหลายๆคำ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณและขอบคุณอีกครับ อืม ที่นี่ครับได้ไอ้โมเมได้กินอาหารอร่อยๆครับผลไม้ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย อะไรมี <laughs> ไม่พาอาบน้ำหรอตอนเช้า ตัวยังเย็นอยู่ อ อร่อยครับอร่อย อืม มีจ๋าจ๋าด้วยครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญด้วยครับ มี มีจ๋า ไหนจ๋ายังไง มีจ๋า จ๋าก่อนขอบคุณค่ะมีจ๋าด้วย มีจ๋า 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 เออกินไปด้วยจ๋าไปด้วยครับ โตเป็นสาวแล้วหนูโตเป็นสาวแล้วจะขึ้นมสองแล้วครับ ขึ้นมสองปีนี้ครับโมเมสิบสี่ปีเนี่ย <laughs> สาวมสองครับ อืม อร่อยครับอร่อย โอเคครับขอบพระคุณครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวควานเขียวก็จะขออนุญาตจบไลฟ์สดควานเขียวจะขออนุญาต เอ่อทำความสะอาดให้น้องเมย์ต่อครับ นี่เดี๋ยวจะประมาณ อีกชั่วโมงหนึ่งครับ จะไปรีวิวที่ของมา มาถึงเรียบร้อยแล้วครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดี บ้านเขียว โมเมสวัสดีครับพี่นี้ใช่พี่ที่สั่งผลไม้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับเนี่ย พี่นิชานิสาชน หรือนิสาเออใช่คุณพี่นิสาชนใช่ไหมครับ มาถึงแล้วนะครับมันแก้วมาถึงแล้วนะครับใช่ค่ะขอบคุณนะครับมันแก้วมาถึงแล้วเดี๋ยวควานเขียวจะไปรีวิวหรือ ก็จะทยอยไปส่งให้น้องๆช้างที่ท่านเจตนาให้ จะมีชื่อช้างครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณนะครับเรียกพี่นิก็ได้ครับผมพี่นิครับเพราะว่าพี่นิมีสองท่านมีพี่นิสากับพี่นิ ควานเขียวจะสับสนก็เลยต้องถามก่อนต้องขอโทษขออภัยครับยินดีนะครับบางบางครั้งควานเขียวถ้าจำไม่ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่นิพี่นิ ก็พี่มีพี่นิสาอีกท่านหนึ่งก็จะไปตอนนี้เริ่ม เริ่มจำได้แล้วครับเริ่มจำได้ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ นาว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 อืมอืม